นัตถิกัมมังสมะพลัง แรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ วันนี้จะเล่าเรื่องลูกขอทานให้ฟังครับ เก่งนี่เป็นชื่อของเด็กชายคนหนึ่งที่เป็นคนยากจนข้นแค้น เขามีพ่อแม่ที่พิการคือแม่ตาบอดส่วนพ่อน่ะแขนด้วน ทั้งพ่อทั้งแม่นี่เป็นขอทาน ในสมัยนั้นยังไม่มีความเจริญอะไร เศษเงินที่พ่อแม่ขอมาได้มาก็แค่มีกินไปวันๆเก่งไม่ได้เรียนหนังสือเพราะว่าพ่อแม่เร่ร่อนไม่มีบ้านอยู่เป็นที่เป็นทางก็อาศัยนอนตามตลาดเวลาตลาดปิดแล้วก็ต้องตื่นก่อนที่แม่ค้าจะมาขายของ บางครั้งต้องพากันนอนตามศาลาริมทาง เก่งจำความลำบากได้ดี ทนให้ยุงกัดแม้ว่าพ่อจะเคยเอา ยากันยุงมาจุดไล่ยุงให้แต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรได้มากนัก นอนแบบไม่มีมุ้ง มันก็มีแต่กองทัพยุง แต่ว่าทุกคนก็มีภูมิต้านทานดีไม่ค่อยเจ็บป่วยกัน พ่อเนี่ยเป็นคนดีรักเก่งกับแม่มาก ถึงพ่อจะมีแขนข้างเดียวแต่พ่อก็เป็นดวงตาแทนแม่ พ่อมักจะบอกกับแม่เสมอว่าเราจะอยู่ด้วยกันจนวันตาย เมื่อตอนเก่งจำความได้เก่งก็เคยขอทาน แต่เมื่อเก่งเริ่มโตก็เลิกขอทานไป ไปขอเขารับจ้างเขาล้างจาน หลังร้านข้าวแกง ช่วยเช็ดโต๊ะบ้างเวลาเขาปิดร้านบ้าง ก็ได้ค่าจ้างวันละสองบาทสามบาทในตอนนั้น ก็เทียบเท่ากับประมาณสักห้าสิบบาทสมัยนี้ แต่มันก็มีค่ามากสำหรับเก่ง ลูกสาวเจ้าของร้านเขามักจะเรียกเก่งว่าไอ้ลูกขอทาน แต่เก่งไม่เคยโกรธเด็ก ผู้หญิงคนนี้ชื่อหนิงเป็นสาวและรุ่นเดียวกับเก่ง บางครั้งเก่งก็อยากจะดูหนิงทำการบ้านก็ชะเง้อดู ไม่ยืนมองอะไรเหม็นสาบไปเลยลูกขอทานไปไกลๆนะหนิงน่ะรังเกียจ แม่ของหนิงก็ว่าลูกบอกหนิงอย่าไปว่าเขา เออไอ้เก่งเอ็งมาเอาตังไปแล้วก็กลับบ้านไปเจ๊เจ้าของร้านก็บอกอย่างนั้น เก่งก็รีบยกมือไหว้แล้วก็รับเงินกลับไปเดินไปหาพ่อแม่ ว่าค่ำนี้จะนอนไหนพ่อกลัวเก่งจะหาไม่เจอพ่อก็เลยบอกเก่งว่าต่อไปพ่อจะพาแม่มารอเก่งที่ท่ารถเมล์หรือว่ารถบขสในสมัยนั้น ทุกคนจะอาศัยปักหลักนอนตรงไหนนานๆไม่ได้จะถูกไล่ พอถึงเวลาเย็นก็จะต้องเดินหาที่เหมาะๆนอนสักคืนสองคืน แล้วก็หมุนเวียนไปเรื่อยๆพ่อจะหิ้วถุงปุ๋ยที่มีเสื้อผ้าคนละสองสามชุด หน้าหนาวก็แสนที่จะทรมานไม่มีผ้าห่มผืนใหญ่ๆห่ม เวลาอาบน้ำก็ตักน้ำอาบในแม่น้ำลำคลองที่ห่างไกลผู้คน ตอนนี้หนิงจะขึ้นป สี่แล้วแม่ของหนิงก็บอกว่าบ้านรก ก็เลยเอาลังหนังสือเรียนเก่าๆของหนิงที่เก็บไว้ให้เก่งเอาไปทิ้ง แต่ว่าเก่งขอ เอ็งจะขอไปทำไมวะไอ้เก่ง อ่านเป็นเหรอ ไม่เป็นนะครับ แต่ผมชอบครับ พ่อของหนิงที่ทำงานที่ไปรษณีย์เห็นเก่งอยากได้หนังสือ ก็สงสารบอกว่าตอนเย็นๆนี่จะสอนให้เก่งอ่านหนังสือวันละชั่วโมงก่อนแล้วเก่งค่อยกลับบ้าน เก่งก็ดีใจมากก็รีบไปบอกพ่อแม่ เก่งขอแค่อ่านออกเขียนได้ก็พอใจแล้วเพราะว่าพ่อแม่ก็อ่านหนังสือไม่ออก พ่อแม่ก็เป็นลูกคนเร่ร่อนขอทานเหมือนกัน แม่มาอยู่กับพ่อแม่ก็ไม่เคยกลับไปหาตายาย พ่อบอกว่าตากับยายนะชอบดุชอบตี ส่วนพ่อนั้นก็ไม่รู้ว่าปู่กับย่าแล้วก็น้องชายอีกคนเนี่ยไปอยู่ที่ไหนบอกแต่ว่าจะไปขอทานที่กรุงเทพแล้วก็ไม่รู้ข่าวอีกเลย เสร็จแล้วพ่อของหนิงก็เริ่มต้นสอนหนังสือให้เก่งเริ่มจากกอากาเก่งก็จำความได้ดีเก่งก็ความจำดีอ่านได้เร็วอ่าเรียนได้ปีหนึ่งเก่งก็อ่านออกเขียนได้ พ่อของหนิงก็หัดให้เก่งบวกเลขไม่นานเก่งก็สามารถอ่านแล้วก็บวกเลขได้ ต่อมาเมื่อเก่งโตเป็นหนุ่มก็ต้องไปเป็นทหารรับใช้ชาติอยู่สองปี เมื่อปลดมาเก่งก็ไปรับจ้างเขาทำสวนเขามีบ้านพักเป็นกระท่อมให้เฝ้าสวน เก่งก็เอาพ่อกับแม่มาอยู่ด้วยพ่อก็ช่วยเก่งทำสวนโดยที่ไม่ได้คิดค่าจ้าง ขอให้มีที่ซุกหัวนอนก็ดีใจแล้ว พ่อบอกว่าทั้งชีวิตเนี่ยเพิ่งจะได้มีบ้านนอนกันแดดกันฝน เจ้าของสวนก็เลยสงสารซื้อข้าวสารให้เดือนละถัง เจ้าของสวนก็มีลูกสาวชื่อหยกแล้วก็มีลูกชายอีกคนนึงส่งไปอยู่กับย่าไปเรียนหนังสือ ส่วนตัวหยกนี่ไม่ได้เรียนไม่ได้เรียนต่อพ่อแม่ให้อยู่บ้านคอยทำงานบ้านหุงข้าวให้พ่อแม่กิน หยกนี่เป็นคนน่ารัก เก่งก็แอบชอบแต่ว่าไม่กล้าแสดงออก เวลาที่เก่งแบกเข่งผักกาดมาวางหน้าบ้านรอพ่อค้าคนกลางมาขนขึ้นรถ เก่งก็ไม่กล้ามองหยกแต่พอออกห่างเก่งก็คอยแอบมอง ส่วนหยกนั้นก็รู้สึกชอบเก่งเหมือนกันเพราะว่าเก่งนั้นหน้าตาดี แต่หยกก็หนักใจเพราะว่าคิดว่าพ่อกับแม่ก็คงไม่พอใจแน่เลยที่ตัวเองมาชอบเก่งที่เป็นลูกขอทาน ถึงตอนนี้พ่อแม่เก่งจะเลิกขอทานแล้ว แต่ก็คงไม่มีใครพอใจ พ่อแม่ของหยกนะมีบ่อเลี้ยงปลานิลกับปลาทับทิม พ่อกับแม่ของหยกนี่จะไปเลี้ยงปลาทุกเช้าหลังจากกินข้าวเสร็จก็จะไปเลี้ยงปลากลับมาอีกทีก็เกือบเที่ยง มาคอยมัดผักตัดแต่งเอาแต่สวยๆใส่เข่งส่งขาย เก่งมีหน้าที่ตัดผักมาจากสวนแล้วก็แบกมาวางให้พ่อแม่แล้วก็หยกช่วยกันตัดส่วนที่ไม่สวยออก รอให้คนมารับในตอนค่ำเช้าวันนี้หยกแอบตักแกงมาให้เก่ง เป็นครั้งแรกที่ทั้งสองได้พูดคุยกัน พี่เก่งหยกเอาแกงมาให้นะเอาอะไรมาใส่สิเดี๋ยวหยกจะเอาอวยไปล้าง เก่งก็ใจเต้นแรง รับอวยที่ใส่แกงด้วยมือที่สั่นเล็กน้อยขอบใจนะขอบใจมากเลย หอมน่ากินจังเลยอ่ะถ้าไม่อร่อยก็บอกนะ แต่ถ้าอร่อยเนี่ยพี่กินได้เดี๋ยววันอื่นจะเอามาให้อีก อืมอร่อยสิคำว่าไม่อร่อยนะพี่ไม่รู้จักหรอกพี่เคยลำบากมาก่อนอะไรที่กินแล้วทำให้มีชีวิตรอดได้ก็อร่อยหมดแหละ หลังจากวันนั้นหยกก็นำขนมบ้างกับข้าวบ้างเอามาส่งให้เก่ง หยกทำขนมไทยๆบ่อยจนระยะนี้แม่บอกว่าเอ๊ะกินขนมหวานบ่อยๆไม่ดีนะเดี๋ยวอ้วนแล้วจะทำไปเป็นเบาหวานทำกินอาทิตย์ละครั้งก็พอ หยกก็เลยตามใจแม่ วันเวลาผ่านไปเก่งกับหยกก็รักกันมากขึ้นหยกก็มาแทบทุกวัน อยู่คุยกันสักชั่วโมงก็กลับบ้านต่างก็สัญญากันว่าจะรักกันตลอดไป ถ้าถูกกีดขวางก็จะไม่ขอมีใครอีกแล้ว เก่งนั้นห่วงพ่อกับแม่กลัวเจ้าของสวนรู้แล้วจะถูกไล่ออกไม่อยากจะเร่ร่อนต่อไปก็เลยเจียมตัวเจียมใจ ไม่เคยล่วงเกินอะไรหยกทั้งที่ใจอยากจะกอดก็ต้องระงับใจไว้ อยู่มาวันหนึ่งมีคนข้างบ้านแอบบอกพ่อแม่ของหยกว่าเห็นหยกไปหาเก่งที่สวนแทบทุกวัน เวลาที่พ่อแม่ไม่อยู่ พ่อก็รู้สึกไม่พอใจก็เลยแกล้งแอบดูเห็นหยกหิ้วอวยใส่แกงมุ่งหน้าไปที่สวน ชั่วโมงกว่าหยกก็กลับมา พ่อก็ถามว่า หยกไปไหนมา หยกก็ตกใจ เอ๊ะทำไมวันนี้พ่อกลับมาเร็วล่ะพ่อถามว่าแกไปไหนมา หนูหนูเอาแกงไปให้พี่พี่เก่งจ้ะพ่อหนูสงสารเขาจ้ะแกคิดยังไงแกเก่งอะ ไม่ได้คิดอะไรหรอกพ่อหนูแค่อยากจะทำบุญนะจ๊ะ ถ้าไม่คิดอะไรก็ดีแล้ว มันเป็นลูกขอทานหลักลอยมีแต่ตัวพ่อแม่ก็พิการ มันไม่ควรคู่กับแกหรอกอายชาวบ้านเขาด้วยถ้าแกจะคิดไปชอบมันน่ะหยกก็ก้มหน้านิ่งพ่อนั้นพอจะเดาใจออก พ่อคิดที่จะไล่เก่งกับพ่อแม่ออกจากสวนจะเลิกจ้าง แม่ก็บอกว่าเสียดาย เก่งมันขยันพ่อมันก็ขยันพ่อมันก็ไม่เอาเงินเดือนดูแลผลผลิตดีผักต่างๆที่ปลูกไว้ก็งามถ้าหาลูกจ้างใหม่ก็ไม่รู้ว่าจะขยันเหมือนกับครอบครัวนี้หรือเปล่าแม่ว่าอย่างนั้น พ่อก็บอกว่าเราต้องตัดไฟแต่ต้นลมนะ ลูกเรานะมีใจให้เขาคงจะต้องบอกขายที่แล้วให้เงินมันสักก้อนให้มันไปอยู่ที่อื่นแม่ก็บอกว่า พ่อพ่ออย่าหาว่าแม่ขัดใจพ่อเลยนะ ความรักนะมันไม่เข้าใครออกใครหรอกเนื้อคู่กันแล้วมันก็ไม่แคล้วกันมันรักกันแล้วเราไปพรากมันจากกันนะลูกเราก็คงช้ำใจเสียใจไม่ใช่น้อยนะ อ้าว แล้วจะให้อับอายชาวบ้านไปถึงไหน ความรักนะมันกินไม่ได้หรอกนะเราต้องให้ลูกแต่งงานกับคนที่คู่ควรไม่ใช่ลูกขอทาน ดูสภาพพวกมันบ้างสิแม่มันก็ตาบอดพ่อก็แขนด้วน มันมีแต่ตัววันข้างหน้ามันตกแต่งกับลูกเรามันจะล้างผลาญลูกเราหรือเปล่าก็ไม่รู้ คนมันไม่เคยมี ถ้าได้มาเป็นเขยไอ้ความขยันมันจะยังมีอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นิสัยสันดานพวกมันลึกๆเป็นยังไงเราก็ไม่รู้แม่ก็ได้แต่นอนเอามือก่ายหน้าผาก รุ่งขึ้นอีกวันนะพ่อก็ไม่ออกจากบ้าน รอกระทั่งกินข้าวเสร็จพ่อก็ออกจากบ้านไปแอบดูพฤติกรรมของเก่งกับครอบครัว อ่าพ่อก็แอบดูอยู่หลังกระท่อมข้างฝาขัดแตะ ก็ทำให้เห็นคนในบ้านได้อย่างชัดเจน ภาพที่เห็นจากแสงตะเกียงเห็นเก่งยังใส่ชุดทำสวนอยู่ แสดงว่าเก่งทำงานจนเลยหกโมงเย็นแล้ว แม่ของเก่งนั่งอยู่บนแคร่ไม้ไผ่ที่ใช้เป็นที่นอนห้อยเท้าอยู่ เก่งเอาน้ำใส่กะละมังมาล้างเท้าให้แม่แล้วก็เอาผ้ามาเช็ดเท้าจนแห้ง ขอบใจนะลูกเอ้ยที่ล้างเท้าให้แม่ทุกวัน แม่พูดพร้อมกับเอามือยื่นไปข้างหน้าเอามือลูบหัวลูกชาย ส่วนพ่อของเก่งเพิ่งจะอาบน้ำที่โอ่งข้างบ้านเสร็จก็เดินเข้าบ้าน เออเก่งเอ็งไปอาบน้ำเถอะจะได้มากินข้าวกัน แม่เขากินแล้วให้แม่ไปนอนก่อนนะ เออวันนี้พ่อตำน้ำพริกผักต้มแล้วก็มีไข่เจียวพ่อบอกอย่างนั้น ภาพที่เห็นก็ทำให้เจ้าของสวนอดที่จะชื่นชมเก่งไม่ได้ที่ปรนนิบัติต่อบุพการีอย่างอ่อนโยน แกเดินกลับบ้านครุ่นคิดว่าจะไล่ครอบครัวนี้ลงหรือเปล่าจะตัดสินใจยังไงดี ระยะนี้หยกก็ดูซึมซึมไป ก็เพราะว่าไม่แม่ก็พ่อและจะผลัดกันกลับเข้าบ้านเร็วกว่าปกติ พ่อกับแม่ก็สังเกตเห็นก็รู้สึกไม่สบายใจ แอบเห็นสายตาของหยกที่แอบมองเก่งเวลาที่เก่งเอาผักมาที่บ้าน ส่วนเก่งนั้นก็ก้มหน้าก้มตาไม่มองใคร เที่ยวเดินไปแบกเข่งผักมาจนหมด แม่ของหยกก็บอกว่า ไอ้เก่งหิวน้ำก็กินน้ำก่อนนะขันอยู่บนโอ่งนั่นนะ เออขอบขอบคุณครับผมยังไม่หิวครับ อีกวันหนึ่งพ่อแกล้งเดินไปดูสวนไปนั่งอยู่หน้ากระท่อมที่มีไม้ไผ่ต่อเป็นที่นั่งเก่งทำไว้หน้าบ้านก็มีดอกไม้สวยงามดูน่าอยู่ แม่ไม่รู้ว่ามีคนมาแม่ก็เปิดวิทยุฟังนิยาย มันเป็นของมีค่าแค่ชิ้นเดียวที่มีอยู่ พ่อของหยกก็เลยแกล้งทำเงินหล่นไว้ก้อนหนึ่งคิดว่าถ้าเก่งหรือว่าพ่อเห็นนี่ คงจะรีบเอาเงินแล้วก็หนีไปตั้งตัวที่อื่นแน่นอน แกก็เดินไปทักทายสองพ่อลูกแล้วก็กลับบ้านด้วยความสบายใจ คิดว่าถ้าหยกรู้ว่าเก่งเก็บเงินได้แล้วไม่คืนเสร็จแล้วก็หนีไปก็คงจะได้ตัดใจได้ก็เลยบอกเรื่องนี้ให้แม่รู้ ยังไม่เกินเที่ยงเก่งก็รีบเดินมาหาเออเฒ่าแก่ครับ ทำเงินหล่นไว้ผมเอามาคืนให้ครับ พ่อของหยกก็ผิดหวังที่เก่งไม่หนีไป แต่ก็อดที่จะชื่นชมเก่งไม่ได้ แม่ของหยกก็อมยิ้มเออขอบใจนะไอ้เก่ง ถ้าเป็นคนอื่นเขาคงไม่คืนนะเขาคงจะเอาไปตั้งตัวที่อื่นแล้ว คนสวนคนเก่านี่อย่าว่าแต่เงินเลย กลางคืนน่ะมันยังขโมยผักให้เมียมันไปขาย เช้ามืดไปส่งให้แม่ค้าที่ตลาดกว่าจะรู้ก็เป็นปี ผักก็ไม่งามเหมือนกับตอนนี้หยกเอ้ยแกงอะไรละวันเนี้ย ตอนเย็นเนี่ยแบ่งให้เก่งมันด้วยนะแม่ว่าอย่างนั้น หยกแทบจะไม่เชื่อหูตัวเองหยกก็บอกว่าเย็นนี้จะแกงคั่วหน่อไม้ดองจะแม่ เออแกงหน่อไม้ดองเหรอ แม่ไอ้เก่งมันกินเข้าไปมันจะไม่ค่อยดีนะแกไม่ค่อยแข็งแรง เดี๋ยวหนูผัดผักอะไรอีกอย่างก็ได้แล้วก็ทอดปลาเค็มแดดเดียว หยกก็ดูสดชื่นขึ้นมาทันตาเห็น ความที่เก่งทำมาตลอดขยันอดทนไม่อยากได้อะไรของคนอื่นนานวันก็ยิ่งทำให้พ่อแม่หยกเห็นใจงานการไม่ต้องควบคุมทั้งเก่งและพ่อก็ขยันมาก พ่อก็ตัดสินใจให้หยกครองรักกับเก่ง พ่อปลูกบ้านหลังใหม่ให้ ให้พ่อกับแม่เก่งอยู่ดีขึ้น ผูกข้อไม้ข้อมือกันเงียบๆชาวบ้านต่างก็นินทาว่าหยกหาผัวไม่ได้หรือยังไงถึงได้ไปเอาลูกขอทานมาทำผัว ญาติบางคนก็ไม่มางาน แต่แม่ของหยกบอกว่าเราอย่าไปสนคำนินทาว่าร้ายอะไรของใครเลย ขอให้ทำดีต่อไปเถอะ เก่งเข้ามาอยู่บ้านหยก ตอนค่ำก็จะไปดูแม่ล้างเท้าให้แม่ เสร็จแล้วก็ออกทำสวนแต่เช้าเหมือนเดิม เก่งยิ่งถูกคนดูถูกก็ยิ่งมีความมานะอดทนไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ ไม่นานเก่งก็เอาเงินส่วนแบ่งที่ทำสวนที่พ่อตาแม่ยายแบ่งให้ทำ ทำฟาร์มไก่ปลูกเป็นโรงเลี้ยงไก่ไข่ก็มีรายได้เพิ่มเก่งก็ให้พ่อของตัวคอยให้อาหาร ฐานะของหยกก็ดีขึ้นเรื่อยจนชาวบ้านออกปากว่าได้ลูกเขยเป็นขอทาน ยังดีกว่าได้ลูกเศรษฐีขี้เมาขี้เกียจ ก็เลิกดูถูกเก่งหันมาชื่นชมแทน คนดีนะครับไม่ว่าจะเกิดจากที่ต่ำยังไงมันก็ยังเป็นคนดีส่วนคนสันดานเลวเนี่ยถึงจะเกิดมาในตระกูลที่ดีดีแค่ไหนไม่ช้ามันก็เลวอยู่ดีล่ะครับ นายชิดกับนางนิ่มนี่แต่งงานกันมาสามปี นางนิ่มก็เพิ่งท้อง สร้างความดีใจให้กับปู่ย่าตายายพ่อแม่ของชิดแล้วก็นิ่มมาก เพราะว่าสองตระกูลนี่มีลูกยาก ชิดกับนิ่มนี่เป็นลูกโทนทั้งคู่ ที่บ้านก็ทำสวนทำไร่ฐานะปานกลาง เมื่อนิ่มท้องนายชิดก็ให้อยู่แต่บ้านประคบประหงมอย่างดีจนได้กำหนดคลอดก็ได้ลูกชาย แต่ว่าลูกชายนี่หน้าตาไม่ค่อยน่ารักนะผิวดำผิดพ่อผิดแม่ แต่ทุกคนก็รักก็ตั้งชื่อว่าเทพ ตอนเด็กเจ้าเทพก็ว่านอนสอนง่ายแต่ว่าเทพนะขี้เกียจเรียน ขึ้นม.สามได้ไม่กี่วันเทพก็หนีเรียนไม่ยอมไปเรียน ไปนั่งตามที่ต่างๆจนได้เวลาเลิกเรียนก็กลับบ้าน ทำอยู่แบบนั้นนะเป็นอาทิตย์ จนครูมีหนังสือมาที่บ้านบอกว่าเทพไม่ได้ไปเรียน ชิดก็เลยสอบถามลูกชายว่าแต่งตัวออกจากบ้านทุกวันไม่ไปเรียนแล้วไปอยู่ที่ไหนมา เจ้าเทพไม่ตอบก็ทำให้ชิดโมโหหาไม้เล็กๆเท่าที่จะหาได้ฟาดก้นเทพไปหลายที เทพก็มองพ่อโดยสายตาเครียดแค้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน นิ่มแล้วก็ปู่ย่าเข้าห้ามอ่า นิ่มก็บอกว่าถ้าไม่เรียนโตขึ้นจะลำบากนะ เทพจะต้องเหนื่อยเหมือนกับพ่อกับแม่นะเจ้าเทพไม่พูดอะเดินเข้าห้องนอนข้าวเย็นก็ไม่ออกมากิน ก็ทำให้ทุกคนไม่สบายใจ นิ่มก็ไปร้องเรียกลูกนะเจ้าเทพก็ไม่ออกมา ชิดไปเรียกเทพก็ไม่ขานอ่าไม่ออกจากห้อง ช่างมันพรุ่งนี้มันหิวมันก็ออกมาเองอะ พอได้เวลากินข้าวเช้า ชิดกับปู่ก็ไปเรียกเจ้าเทพก็ยังเงียบเช่นเดิมชิดก็เลยพังประตูเข้าไปเจ้าเทพนอนนิ่งทำไม่รู้ไม่ชี้ ชิดก็โมโหมากไปฉุดเจ้าเทพไปลุกขึ้นแล้วตบหน้าไปครั้งหนึ่งปู่ก็รีบห้ามเอ็งเป็นอะไรเจ้าเทพฮะถึงได้ดื้อรั้นขนาดนี้ ฮะ ก็เทพไม่อยากจะเรียนนี่พ่อเรียนไม่รู้เรื่อง ย่ากับนิ่มก็เข้ามาปลอบที่เอาเถอะเอาเถอะไม่เรียนก็ไม่เรียนลูกเอ้ยไปกินข้าวกินปลาซะลูก เทพก็โผล่เข้ากอดแม่และจ้องพ่อเหมือนกับจะกินเลือดกินเนื้อ นี่ไอ้เทพเอ็งหยุดมองพ่อแบบนี้นะนี่กูเป็นพ่อมึงนะเป็นพ่อแล้วไงอ่ะตีลูกเหมือนวัวเหมือนควายเนี่ยพ่อ ในชิดก็ปรีเข้ามาจะตบ เทพก็พละออกจากอกแม่กำมือแน่นทำท่าจะสู้พ่อ นี่เอ็งคิดจะสู้พ่อไรเทพก็มันเจ็บอ่ะใครจะยอมเจ็บวะ พอเถอะพี่ลูกอายุยังน้อยยังคิดไม่ได้หรอก ลูกมันไม่เคยโดนตีเดี๋ยวเราก็ค่อยๆสอนมันนะพี่นะ เจ้าเทพยอมไปกินข้าวเพราะความหิว เมื่อไม่ได้ไปเรียนเทพก็อยู่บ้านเฉยๆ ตกเย็นก็ขับรถเครื่องไปเที่ยวตามบ้านเพื่อนซึ่งเพื่อนแต่ละคนก็จะเป็นเพื่อนที่เกเร บางคนก็ไม่ได้เรียนต่อไอ้ที่เรียนต่อก็แสบไม่แพ้กัน ยิ่งโตเทพก็ยิ่งมีหน้าตาโหดในตานี่แดงเชียว เสร็จแล้วได้เป็นทหารเกณฑ์อยู่สองปีก็กลับมา ก็ยังขี้เกียจอยู่อย่างนั้นแหละไม่ช่วยพ่อแม่ทำงานปู่กับย่าก็แก่มากแล้ว เมื่อลูกกลับบ้านมา ชิดกันนิ่มซึ่งเป็นพ่อเป็นแม่ก็ดีใจหายห่วง แต่ก็จะบอกลูกว่าเป็นหนุ่มเต็มตัวแล้วหัดทำงานทำการได้แล้ววันข้างหน้าไม่มีพ่อแม่จะได้เอาตัวรอด วันข้างหน้าจะได้มีครอบครัวต้องหาเลี้ยงครอบครัวเจ้าเทพก็เฉยไม่โต้ตอบอะไร คว้ารถเครื่องขับออกจากบ้านไป ไปตั้งแต่เช้าเย็นถึงได้กลับมา วันหนึ่งชิดก็เห็นว่าลูกชายไปสักมา รอยสักนี่เต็มแผ่นหลังเลยชิดก็ไม่พอใจ เอ็งไปสักทำไมนายเทพ กูเกลียดเหลือเกินไอ้พวกที่สักเต็มตัวแล้วทำตัวเป็นนักเลงเนี่ยไอ้ลูกหัวดื้อหัวรั้นนี่ยิ่งโตยิ่งทำแต่เรื่องที่พ่อแม่ไม่ชอบ ผมสักแล้วพ่อจะทำไมอ่ะ เดี๋ยวจะไปสักหน้าอีก นี่พอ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 ได้แล้วนะสักแค่หลังนี่มันก็ขัดหูขัดตามากแล้ว ปู่ย่าก็บอกว่าถ้ามันสักเพื่อป้องกันตัวสักเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวก็ปล่อยมันเถอะ จริงนะปู่เทพก็สักกับอาจารย์ที่มีชื่อแล้วนะเนี่ยแล้วเพื่อนก็ออกค่าสักให้เทพไม่ต้องจ่ายสักบาทหนึ่ง ส่วนนิ่มซึ่งเป็นแม่ก็คิดในใจว่าโอ้ธรรมดาหน้าตามันก็อุบาทแล้วถ้าสักเต็มตัวเต็มหน้านี่มันจะดูได้ไหมเนี่ย พออีกไม่กี่วันเจ้าเทพก็ไปสักมาเต็มหน้าเลยยิ่งดูก็ยิ่งเหมือนยักษ์เหมือนมาร วันหนึ่งเทพเมามาขับรถเครื่องสายไปสายมา ทุกคนรอกินข้าวเย็นเพราะว่าเจ้าเทพออกจากบ้านไปแต่เช้า ชิดก็ดุลูกว่านี่ริกินเหล้าจนเมาไม้มันดีนักเหรอเอ๊จะต้องจับบวชดัดสันดานซะแล้วละมั้ง เจ้าเทพผลักอกพ่อกระเด็นทุกคนตกใจนึกไม่ถึงว่าเทพจะทำแบบนี้กับพ่อ ไอ้เทพ นี่เอ็งผลักพ่อเหรอไอ้ลูกเลว ชิดพูดพร้อมกับคว้าสายไฟที่ไม่ได้ใช้ที่กองอยู่กับพื้นหยิบมาจะฟาด แต่เทพคว้ามีดทำครัวชี้หน้าพ่ออย่านะพ่อ คราวนี้จะมาตีกันไม่ได้ง่ายๆเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะเข้ามาที่จะฟันให้หน้าแหกเลย นิ่มก็บอกว่าเทพนี่พ่อนะลูกเมาแล้วก็ไปนอน ปู่ก็บอกว่า เทพไหว้ขอโทษพ่อเขาซะชิดนะตกตะลึงไม่คิดว่าลูกสุดที่รักจะเป็นไปได้ขนาดนี้ขอโทษทำไม ปู่ก็เห็นแล้วเนี่ย ว่ามันจะมาตีเทพ เอาละไปนอนเถอะลูก เอาละเอาละไปนอนเถอะลูกไปตื่นมาแล้วค่อยอาบน้ำ พี่ชิดก็อย่าถือสาลูกเลยนะมันเมา ก็เพราะให้ท้ายมันแบบเนี้ยมันถึงได้ใจคิดสู้พ่อ เทพก็ยังไม่ช่วยพ่อแม่ทำงานช่วงนี้ก็ขอเงินแม่ทุกวันขโมยเงินปู่ย่าจนเกลี้ยง จนปู่กับย่าระแวงว่าหลานจะมาเอาสร้อยที่คอ อ่าย่าก็เลยถอดใส่ตู้ล็อกกุญแจเอาไว้ บางครั้ง เจ้าเทพกลับมาด้วยอาการบาดเจ็บเพราะว่าไปมีเรื่องชกต่อยกับพวกขี้เมานอนหยอดน้ำข้าวต้มอยู่กับบ้าน ชิดผู้พ่อนั้นไม่พูดกับเจ้าเทพตั้งแต่โดนลูกผลักอกแล้วท้าจะฟัน แต่ก็อดจะไปซื้อยาให้นิ่มเอาให้ลูกกินไม่ได้ หัวอกพ่อนี่ก็เป็นรักที่บริสุทธิ์เป็นรักที่ยิ่งใหญ่จริงๆแต่นับวันเจ้าเทพก็จะยิ่งชั่วหนักขึ้นทุกวัน ตอนหลังให้เพื่อนบุกมาจี้ย่ากับปู่ตอนที่พ่อกับแม่ออกไปสวน เพื่อนก็มาจี้เอาสร้อยคอทองคำของย่าทุบกระจกตู้เอาทองไป ปู่ขัดขืนมันก็ตบหน้าปู่ด้วยปืนจนหน้าแตก ย่ากับปู่รู้ดีว่าคงจะเป็นเจ้าเทพละที่เป็นสายให้โจร แต่ว่าทั้งสองไม่กล้าพูด เมื่อโจรไปแล้วย่าก็ร้องเรียกเพื่อนบ้านว่าถูกโจรมาจี้เอาทอง ช่วยไปบอกลูกชายให้พาปู่ไปหาหมอหน่อย เพื่อนบ้านต่างก็วิ่งมาดูด้วยความตกใจ ชิดก็พาพ่อไปหาหมอปู่บอกว่าตกบันไดไม่กล้าบอกหมอว่าถูกตบด้วยปืนไม่ว่าหมอจะสงสัยก็ไม่กล้าบอกความจริง ทั้งนิ่มทั้งชิดก็คิดว่าเป็นเทพนั่นแหละที่เป็นตัวการ สองวันเจ้าเทพกลับมาในสภาพที่เมาแอ นิ่มซึ่งเป็นแม่ก็บอกเทพว่าเทพรู้ไหมว่าปู่เนี่ยเจ็บหนักมีคนมาทำร้ายปู่เอาทองย่าไปอ่าใส่สร้อยหนักสามบาท ก็ช่างปู่ไปอะไรอ่ะ แก่แล้วอ่ะมันก็ต้องมีเจ็บมีตายเป็นของธรรมดาไม่เห็นเป็นไรเลยเรื่องธรรมดาธรรมดาเจ้าเทพพูดแล้วก็เดินเข้าห้องนอน นิ่มก็บอกกับชิดว่า พี่ลูกเรานี่มันชักจะหนักข้อขึ้นทุกวันแล้วนะใช่ มันหนักขึ้นทุกวันอ่ะหมดทางแก้แล้วล่ะจะให้ไปบวชมันก็คงไม่บวช อยู่ต่อมาเจ้าเทพก็ฉุดสาวสวยชื่ออุ้มมาเป็นเมียกักขังหน่วงเหนี่ยวไว้ในห้อง นิ่มกระชิดก็ตกใจทุกข์ใจกลัวลูกจะต้องติดคุก แต่ว่ายังโชคดีที่อุ้มเนี่ยเป็นเด็กกำพร้าอยู่กับยายแก่ๆไม่มีญาติพี่น้องมาใส่ใจ นิ่มก็เลยขอเข้าไปคุยกับอุ้มบอกว่าจะรับอุ้มเป็นสะใภ้แล้วจะเลี้ยงดูอุ้มไม่ให้ลำบากไม่ว่าเทพจะเป็นยังไง จะพาไปขอขมายาย อุ้มเสียเนื้อเสียตัวไปแล้วก็ต้องกล้ำกลืนฝืนทนเพราะอับอายชาวบ้าน ชิดก็ดีใจที่จะได้อุ้มเป็นสะใภ้ พักนี้เจ้าเทพอยู่บ้านไม่ได้ไปเมาที่ไหน แต่มันก็ทำตัวดีได้แค่สองเดือนเทพก็ออกไปมั่วสุมกับเพื่อนเหมือนเคยเพราะเริ่มเบื่ออุ้มแล้ว เวลานั้นอุ้มกำลังตั้งท้องเดือนแรกรอบเดือนไม่มาก็เริ่มวิงเวียน นิ่มก็เลยพาไปหาหมอก็รู้ว่าท้อง นิ่มก็ดีใจ แต่ว่าอุ้มร้องไห้เพราะว่าเธอไม่อยากมีลูกในตอนนี้เพราะว่าพ่อของลูกนั้นไม่ใช่คนดีเลย ทุกคนในบ้านต่างก็เอาอกเอาใจอุ้มเพราะสงสาร ต่อมาเทพถูกตำรวจจับเพราะเล่นไฮโล นิ่มต้องไปเสียค่าปรับค่าขึ้นศาลให้ลูก ต่อมามีข่าวว่าเทพกับเพื่อนกระชากสร้อยคนในตลาดมีคนจำเทพได้ แต่เทพปฏิเสธตลอดข้อหาสมัยก่อนนี่ยังไม่มีกล้องวงจรปิด แต่เพราะเทพสักลายที่หน้าก็เลยเป็นจุดเด่น ชิดกับนิ่มต้องไปประกันตัวลูกออกมาชั่วคราว ช่วงนี้อุ้มท้องได้สามเดือนก็มีอาการแพ้หนัก เจ้าเทพไม่ได้ออกไปกินเหล้าข้างนอกช่วงนี้แต่ซื้อมากินในบ้าน เทพไม่ได้มีความรู้สึกรู้สาดีอกดีใจอะไรที่มีลูก ไม่เคยเอาใจอุ้ม พอดื่มเหล้าเมาก็จะขอมีอะไรกับอุ้มในคืนนั้นแต่อุ้มกำลังแพ้ท้องหนักเหม็นสบู่เหม็นแป้งเหม็นทุกอย่างที่ผ่านหน้า ยิ่งเทพกินเหล้ามาด้วย วันนี้อุ้มก็อาเจียนต่อหน้าเทพและขอร้องให้เทพปล่อยอย่ากอดอุ้มทนไม่ได้ มันทำให้เจ้าเทพโมโหขาดสติตบตีอุ้มจนอุ้มต้องวิ่งออกมานอกห้อง ชิดกับนิ่มวิ่งออกมาห้าม แต่เทพกลับผลักแม่กระเด็นแล้วต่อยพ่อจนเซถลาเสร็จแล้วก็หันไปกระทืบอุ้มที่ล้มอยู่กับพื้น กระทืบไปตรงท้องจนเลือดทะลักแดงฉานลูกหลุดออกมาทั้งรก อุ้มตายคาที่ ชิดกับนิ่มช็อกกับภาพที่เห็น ชิดวิ่งไปหยิบปืนพกมายิงใส่ร่างเทพจนหมดแม็กแล้วขับรถเครื่องไปมอบตัว ทั้งนิ่มทั้งปู่ทั้งย่าร้องไห้จนแทบขาดใจ ไม่นานตำรวจและเพื่อนบ้านก็มากันเต็มบ้าน เพื่อนบ้านก็ปลอบใจนิ่มว่าทำใจเถอะไอ้เทพนี่มันแค่มาอาศัยท้องเกิดมันผุดมาจากนรก มันไม่ใช่ลูกของนิ่มหรอกมันเป็นผีหาซาตานมาเกิดมันถึงได้ทำกับเมียมันได้ขนาดนี้มันอยู่ไปก็รกโลกตายซะละดีแล้ว นิ่มก็จำเป็นต้องทำใจมันทำบุญให้ลูกและอุ้มและหลานรอวันที่ชิดจะออกมาจากคุก นิ่มจะไปเยี่ยมชิดทุกอาทิตย์ปู่ย่าอายุก็เข้าเลขแปดแล้วแต่ยังแข็งแรง ตั้งแต่หลานตายชีวิตก็ดูเหมือนจะไม่วุ่นวายอะไร งานศพผ่านไปแม้บ้านจะเงียบ สวนจะต้องให้เขาเช่าแต่ก็ดูมันร่มเย็น นิ่มเริ่มทำใจได้ ถึงชีวิตจะมีแต่เรื่องร้ายๆแต่ความรักก็ยังมีให้ลูกเสมอ ไม่เคยลืม ไม่ว่าลูกจะเป็นเหมือนสัตว์นรกมาเกิดก็แล้วแต่ครับ